ใหม่เลยนะคะ สดวันต่อวันค่ะ ก็จะทำเองเกือบทุกอย่างนะคะ
ใครไม่กินนี่คือแบบมาไม่ถึง
มาไม่ถึงร้านเจ๊พรค่ะ
ว้า
เป็นอะไร
หิวข้าว
อ้าว ก็ไปกินข้าวสิ
กินที่ไหนอ่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊พร
เอาปะ
ไป สั่งก๋วยเตี๋ยวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง sherry mj ค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเจ๊พรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ เจ๊พรคะไม่ทราบว่าชื่อนี้นี่มาจากไหนคะชื่อร้าน
ชื่อ ชื่อเจ๊พรน่ะ มาจากชื่อเจ๊พร
พรพรอะไรคะ
พรพรรัตน์ค่ะ
พรรัตน์นะคะ
ค่ะ
เป็นชื่อของเจ๊เองเลย
ค่ะ ชื่อเจ๊พรรัตน์
แล้วก็ขายมากี่ปีแล้วคะ
หลายสิบปีแล้วนะ
อืม
ตอนสาวๆขายอยู่ที่ร้านตรงหนำสายสาม พออยู่มาพักหนึ่งก็ไปขายอยู่ที่โอเลียน ยี่สิบปีค่ะ ยี่สิบกว่าปี แล้วต่อมาก็ลูกชายไปมาขายอยู่ที่ดีการเล่นอีกสิบกว่าปีค่ะ
โอ้โห
นั้นสิบเจ็ดปีใช่ไหมมาขาย ตอนนี้เจ็ดสิบสามปีแล้วค่ะ
ขายตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบสาม ปี บอกอายุเลยเหรอคะ ให้ไม่ให้เขาทายเป็นแบบให้เขาทายก่อนไหมคะ
เอาให้เขาทายก็ได้ เออ ให้เขาทาย
ห้าสิบเจ็ด ปี ห้าสิบเจ็ด ปี ก็รวมแล้วประมาณ ห้าสิบ กว่าปีเลยที่เปิดร้านมา
ค่ะ
อืม แล้วก็เมื่อกี้แอบกินของเด็ดของร้านนี้ก็คือเผือกทอดเป็นเมนูที่เด็ดมากๆเลยอยู่ในโต๊ะนี่คือคัดมาแล้วนะคะ
เผือกทอด
ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ อืมเผือกยังกรอบอยู่เลยอ่ะ อืมเผือกจริงค่ะ อร่อยค่ะ อืม จะกินต่ออีกแล้วอืมอร่อยจริงๆค่ะทุกคน จะกินต่อไม่หยุดเลย แล้วเกี๊ยวทอดนี่กินที่ร้านอื่นได้ไหมคะ ไม่ได้ <laughs> แล้วก็เมนูแนะนำมีอะไรบ้างคะ
<laughs> มีก๋วยเตี๋ยวน้ำค่ะ มีต้มยำ มีเย็นตาโฟค่ะ ซุปกระดูกหมูค่ะ
อ
อร่อยมากเลยืค่ะ
ม เมนูที่ขายดีตอนนี้ในร้านคือเมนูอะไรคะ
เมนูเย็นตาโฟกับน้ำใสแล้วก็ซุปกระดูกหมู
อื เชอรี่สั่งพริกเผามาค่ะทุกคน <laughs> แต่ก็ขายดีเหมือนกันใช่ไหมคะช่วยแนะนำอาหารแต่ละเมนูที่อยู่บนโต๊ะได้ไหมคะ
<chuckles> ขายดีค่ะ ตัวนี้เส้นใหญ่โฟนะคะ ต้มยำ เอ่อ น้ำใสหมูสับค่ะ
อืม
แล้วก็เต้าหู้แคะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ซุปกระดูกหมู
ค่ะ
เกี๊ยวทอดเผือกทอดค่ะ
ค่ะ แล้วก็จานถ้วยนี้
น้ำพริกเผาแห้งค่ะ เส้นใหญ่ต้มยำน้ำพริกเผาแห้ง
โห ไม่มีแบบติดขัดเลยนะคะเจ๋งเก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
ความจำดีมากๆเลย
<chuckles>
อยู่กินกันด้วยกันเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ ขอบใจค่ะ <chuckles>
<laughs> เปิดปิดร้านนี้กี่โมงคะ
เวลาเปิดหกโมงเช้า ปิดบ่ายสองค่ะ
อืม หกโมงเช้าแล้วก็ปิดบ่ายสอง จะเอาตัวช่วยไหมคะ
เอาตัวช่วยคนนี้คงจะให้ลูกสะใภ้พูดต่อนะคะ
ได้ค่ะได้ได้ได้
ได้เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ ขอบคุณแม่มากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ไปทำธุระต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนนิดนึงนะคะ มีวันไหนวันหยุดอะไรยังไง เปิดปิดยังไงคะ
อ๋อ ก็เปิดตั้งแต่ หกโมงเช้านะคะ ถึงเวลา บ่ายโมงครึ่ง ของทุกวันนะคะ ก็จะหยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวค่ะ
ค่ะ อาหารที่พี่บอกว่ามีทำเองด้วย
ก็จะทำเองเกือบทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็นอันเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นเต้าหู้ เต้าหู้แคระอะค่ะ ที่เขาเรียกว่าลูกชิ้นแคระ ก็จะมีเป็นเต้าหู้ขาว
ลูกนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างงี้เต้าหู้ขาว แล้วก็อันนี้เขาจะเรียกว่าเต้าหู้ป๊อก
ค่ะ อ่า หยิบใส่ถ้วยเลย
ไอ้สีเหลือง ๆ อัน อันสีเหลือง ๆ เนี่ยค่ะ ก็จะเรียกว่าเต้าหู้ป๊อก
อ่า อันนี้คือเต้าหู้ป๊อกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งอันนี้ ล ทางร้านจะเป็นคนทำเองนะคะ ทำ ทำใหม่เลยนะคะ สดวันต่อวันค่ะ
แล้วก็ขายหมดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้ หอมมาก หอมมากหอมเต้าหู้มาก
ลองลองทานดูนะคะ <chuckles>
หอมเต้าหู้มากเลยค่ะ ชิมแล้วนะคะ อืม หมูแน่นมาก ปกติลี่เป็นคนที่ไม่ค่อยทานเต้าหู้เท่าไหร่ แต่ว่าอันเนี้ยทานได้
ค่ะ
อืม อร่อยค่ะ หมูนิ่มแน่น
<chuckles> ยินดีค่ะ ดีใจ
<laughs> แล้วก็มีเมนูอื่นอีกไหมคะที่นอกเหนือจากบนโต๊ะนี้อะค่ะ ที่อยากจะแนะนำ
ก็ ก็มีต้มยำอะค่ะ หรือจะเป็นโฟยำก็ได้นะคะ บอกมาได้
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่ถั่วด้วย
ค่ะ ใช่ ก็ถ้าเป็นต้มยำถั่ว
อืม
ก็จะเป็นต้มยำถั่วคั่ว มะนาว น้ำตาล ตรงนี้นี่ก็คือถั่วเราจะเป็นคนคั่วเองอะค่ะ ก็จะหอมสดใหม่ทุกวัน
ค่ะ โอ้โฮ
ค่ะ แล้วส่วน เอ่อ เมนูต้มยำพริกเผานี่ก็จะเป็นสูตรพริกเผาของทางร้านที่อาเฮียคิดขึ้นมาเองอะค่ะ ก็จะอร่อยไม่เหมือนใคร
โอ้โฮ ก็คือเป็นเมนู
ยัง
เมนูใหม่
ใช่ ๆ ก็มีหลายตัวค่ะ ยังไงลองได้นะคะ
ค่ะ
คือสามารถทานได้ทุกวัน เพราะว่ามีเมนูหลากหลาย
โอ้โฮสุดยอดค่ะ
<chuckles>
ยกเว้นวันพุธนะคะ
ค่ะ วันพุธไม่ต้องมานะคะ <chuckles>
ช่วยบอกพิกัดร้านกับคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้ได้ไหมคะว่าถ้าจะมาทานที่นี่ต้องมายังไงคะ
อ๋อ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ อ่า บิ๊ก บิ๊กซี มินิบิ๊กซีของตลาดโก้งโค้งอะค่ะ ให้มองมามันก็จะเยื้อง
ค่ะ
ๆ ใช่ไหมคะ มันจะเป็นซอยเล็ก ๆ ที่สามารถทะลุไป เอ่อ ตรงดอนบอสโค ตรง
ค่ะ โรงเรียนแสงทอง
อะไรนะคะ อา บ้านพักคุณครูโรงเรียนแสงทองอะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะสามารถสังเกตได้ง่าย ๆ คือจะอยู่ต้นซอยอะค่ะ ก็ยังไงเชิญมาได้เลยนะคะ
ก็หาไม่ยาก
ร้านนั่งสบายค่ะ
ใช่ นั่งสบายค่ะ
<chuckles>
นั่งสบายค่ะ ก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่สละเวลามาวันนี้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรีบขอตัวทานต่อเลยแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะตามสบายค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ชิ้นใหญ่มากอะดูดิอุ้ยนิ่มมาก แค่คีบก็เนื้อหลุดออกมาแล้ว
อืมกระเทียมเยอะ
ฮะ
เยี่ยมเยอะเยี่ยมเยอะ
กระเทียมเลยเหรอ ไม่รู้หรอว่าเจ๊พรเขาปลูกกระเทียมหลังบ้านด้วย
อืม
มันกินได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
อยากกินหมูทุบมากเลย อืมหมูทุบแผ่นใหญ่มากหมูทุบแผ่นใหญ่มาก
อืม
ไม่ชอบหมูทุบอะ แต่ผักก็กรอบ หรือเราหิว
หิวแหละดูออก
อืม เอาด้วย นะคะ โอ้มาแล้ว
หิวแหละดูออก
อืม กินข้าวไม่ใส่เม็ดเหรอ
อืม
<laughs> บ้านอยู่บ้านหลังเดียวกันไม่เป็นไร
โอ้
หมูก็หมูก็ก็ หมูก็หมูก็ก็ ใหญ่มาก อืมเนื้อกระดูกเนื้อหลุดออกมาจากกระดูกเลยอะ
อืม คือมาสายนี้ไม่มีให้กินนะ
กินมาก อืม นี่เราก็มาสายเราจองเขาไว้แล้ว
ดีบอกว่ามาสายไม่ได้กินกระดูกหมูเนาะ
<laughs> อืม
บอกมาสายไม่ได้กินกระดูกหมูเนาะ
นี่สายไหมเรามาสายไหม เรามาสายไหม
มาหลังเที่ยงมาเที่ยงไม่ไม่ไม่ได้กินแล้ว
บางทีเก้าโมงสิบโมงก็หมดแล้วเธอ อืม อืม แบบเลย อร่อยหมูทุกก้อน
จมูกหมูนี่แน่นมากเลย บอกผม
คน หมดแล้วเหรอคะ โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลี่แล้วก็ไปกับกิ๊กด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมนะร้านครัวเจ๊พรอยู่ตรงนี้นะ